สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทธออโต้นะคะ วันนี้มีรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ มารีวิวให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ป้ายแดงเปิดตัวล้านแปดเลย พอมาอยู่ที่ทอโต้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้านะคะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรานะคะมาดูรายละเอียดตัวรถว่าได้อะไรกันบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะมีให้ครบนะ อ่า มีให้ครบเลย แล้วตรงครอบนะคะ โตโยต้านะ มี มีเคลือบเงาเงาอย่างนี้นะ เป็น อันนี้นะ ล็อก ล็อกเลนนะ อ่า สวยๆ คันนี้ ไฟตัดหมอกมีให้นะคะ นี่กระจังหน้าโครเมียม ตัดกับตัวรถนะ คันนี้นะคะ ได้เป็นสีพิเศษเลย ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่สีดำนะลูกค้า คันนี้จะได้เป็นสีน้ำตาลนะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนี่สวยๆ ได้ยางปีใหม่ๆไปให้ใช้งานด้วยนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจนะคะได้เป็นแบบ keyless นะ เมื่อเปิดได้เป็นแบบ Smart Entry นะคะ แล้วมาดูภายในนะ เดี๋ยวหนูสตาร์ทให้ดู อ่ะ เดี๋ยวดูตัวเบาะก่อน ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้เลย อ่า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะ แล้วมาดูด้านในกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู อ่า เครื่องเงียบมากนะคะ พี่ๆ เป็นเครื่องยนต์สองระบบนะ ดูกระจกปรับลงออโต้สี่บานเลยนะคะ นี่ โหมดต่างๆนะ โหมดกันลื่นไถลอันนี้ก็จะเป็นที่เปิดเนาะ ปุ่ม ปุ่ม push start นะคะ นี่ ปุ่มกดนะ นี่สวยๆ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถควบคุมนะคะ เครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะ แล้วก็มี cruise control มี paddle shift ให้อยู่ข้างหลังนะคะ นี่ เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล พี่เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ รถเข้าศูนย์ดี เข้าศูนย์ตรงทุกระยะนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเลขไมล์จะเยอะเกินไปนะคะ ลูกค้า อ่า หน้าจอได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเครื่องเสียง เจ บี แอล นะ คันนี้นะ เป็นตัวพรีเมียมนะคะ นี่ ระบบเครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่นะคะ แล้วมันก็จะชาร์จแบตเตอรี่ไปให้เลยนะ แสดงกล้องหลัง Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า แอร์ก็จะได้เป็นออโต้นะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลย แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเลยนะคะ ลูกค้า นี่ เย็นๆ แอร์เย็นๆนะ นี่มี wireless charge ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะคะ ควบคุมต่างๆ คอนโซลด้านหน้านะ สวยๆ แล้วก็คันนี้มีในส่วนของหลังคาสลูปให้ด้วยนะ ม่านนะคะ ปิดก็จะเป็นแบบม่านมือนะ แล้วพอเราจะเปิดนี่นะ มันก็จะกดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่ใครชอบต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วนะคะ มา มาดูในส่วนของโครงสร้างรถกันต่อดีกว่า อ่า มาดูหัวน็อตนะ ไม่มีแกะนะคะ ลูกค้า หัวน็อตไม่มีแกะนะ หัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะนะคะ ไม่มีไขไม่มีการถอดเปลี่ยนประตูมาเลย สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดนะ อ่า สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย แล้วมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะ นี่ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะ อ่า พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลย ตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ ตัวเบาะก็ไม่มีฉีกขาดนะ แอร์ตอนหลังนะคะ มีให้สองช่องนะ ตรงนี้นะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่ๆ นี่ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ สามารถเอนหลังอะไรได้เลย แล้วยังควบคุมเครื่องเสียงนะ ตรงด้านหน้าได้อีกนะ อ่า ดูสวยๆ คันนี้นะ นี่ใครชอบต้องรีบจัดแล้ว ต้องรีบจัดแล้วราคาหายจากป้ายแดงไปเป็นล้านเลย พี่ดู มีที่วางแก้วน้ำให้สวยๆ อ่า ถาดรองเท้าเรามีให้ครบนะพี่ๆขา แล้วดูหัวน็อตไม่มีแกะ กระจกแท้เดิมทุกบานโตโยต้านะ มีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ นี่มีม่านบังแดดให้ด้วยนะ ใครชอบนะต้องรีบเลย สีน้ำตาลนะคะ ภายในสีเบจ ด้านท้ายนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ อ่า ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สองจุด กล้องหลังติดตัวรถมีให้เรียบร้อยนะ กล้องหลังตัวรถมีติดตัวรถมีให้เรียบร้อยนะคะ พี่ๆขา แล้วดูกว้างๆเลยนะ กว้างๆ ห้องผู้โดยสารเอื้อมมือมาหยิบของได้ด้วยนะคะ อ่า ห้องผู้โดยสารเอื้อมมือมาหยิบของได้ด้วย อุปกรณ์นะคะ แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลย รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะ ลูกค้ารับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน แล้วดูรายละเอียดด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะ นี่ ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะ นี่ สวยมากคันนี้นะ สีน้ำตาล แล้วดูตัวเบาะฝั่งนี้ไม่มีฉีกขาดนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะฝั่งนี้ไม่มีฉีกขาดนะ นี่ หัวน็อตเดิมๆเลย อ่า หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะนะคะ ไม่มีแกะเลย มาดูในส่วนของฝั่งนี้กันต่อ อ่า ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีฉีกขาดนะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ หัวน็อตเดิมๆนะ แผ่นเพจนะคะ นี่ สวยๆ ตรงรุ่นด้วยปี สองพันสิบเก้า นะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดทุกจุด อยู่ครบหมดทุกจุดเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย หัวน็อตเดิมๆ รอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลย มาดูกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะ ดูสภาพห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าใหม่ๆเลยน็อตไม่มีแกะนะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้านี่ นี่ ยังแบตเตอรี่ยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะ นี่หัวน็อตเดิมๆฝากระโปรงไม่มีแกะ อ่าคานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุเลย นี่ หัวน็อต แผ่นฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ นี่สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมด อ่ารอยเหรียญบาทนะ กลมๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า สภาพห้องเครื่องโดยรวมคือโอเคมากๆนะ อ่า สภาพห้องเครื่องโดยรวมคือโอเคมากๆเลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ๆ คันนี้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะ รถปี สองพันสิบเก้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ป้ายแดงเปิดตัวล้านแปดเลย อ่า หายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ หากใครสนใจนะคะ เรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดด้วย หากใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ